สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ หากท่านมีอาการของโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยแนะนำให้รับประทานตำลึงครับ แกงจืดตำลึงหมูสับ อาหารคุ้นเคยตั้งแต่ยังเด็ก หนึ่งในเมนูอาหารง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์มากโค ตำลึงเป็นผักริมรั้วที่พบได้ทั่วไปตามรั้วบ้านครับ ปลูกง่าย ทนแดดทนฝน ถือว่าเป็นผักสวนครัวที่คู่กับคนไทยมาช้านาน แต่ท่านทราบหรือไม่ครับว่าสรรพคุณที่สุดยอดของผักริมรั้วนี้น่าทึ่งมากๆครับ เราไปดูสรรพคุณของตำลึงว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ สรรพคุณข้อที่ 1 ก็คือช่วยในการบำรุงสายตาครับ แหล่งวิตามิน A ที่สำคัญที่เราสามารถหาได้จากอาหาร ต้องยกให้ตำลึงเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน A เลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีเบต้าแคโรทีนในตำลึงเนี่ยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นวิตามิน A ได้อีกด้วย ดังนั้นนะครับตำลึงจึงจัดว่าเป็นอาหารบำรุงสายตาชั้นเยี่ยม สรรพคุณข้อต่อมาก็คือเสริมภูมิต้านทานโรคครับ จะเห็นได้ว่าตำลึงเนี่ยมีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ค่อนข้างสูง ส่วนนี้แหละครับจะช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราทำให้ไม่เจ็บป่วยง่ายๆนั่นเอง สรรพคุณเด่นข้อที่ 3 ก็คือตำลึงช่วยในการรักษาอาการของโรคเบาหวานครับ สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้เผยรายงานวิจัยว่าตำลึงเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูง สามารถช่วยในการบรรเทาอาการและรักษารวมทั้งป้องกันโรคต่างๆได้มากมาย รวมทั้งโรคเบาหวานด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยที่พบว่าตำลึงเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ส่วนในใบตำลึงนะครับก็มีสารที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิด จึงช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้นั่นเอง เรามาดูสูตรลดน้ำตาลในเลือดจากตำลึงกันครับ ใช้เถาแก่ของตำลึงเนี่ยประมาณสักครึ่งถ้วยนำมาต้มกับน้ำหรือว่าเราจะนำน้ำคั้นจากผลตำลึงดิบๆก็ได้ครับ ดื่มวันละ2ครั้งเช้าเย็น น้ำตำลึงเนี่ยจะช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี มาถึงสรรพคุณในข้อที่ 4 ครับ ช่วยในการบำรุงกระดูก จากการศึกษาของสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยพบว่าใบตำลึงนะครับจะมีแคลเซียมสูง และแคลเซียมจากตำลึงเนี่ยยังเป็นแคลเซียมชนิดที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้ได้เทียบเท่ากับแคลเซียมที่อยู่ในนมวัวครับ และนี่ก็เป็นข้อดีครับสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้นมวัว หรือว่าดื่มนมแล้วก็มีอาการท้องเสีย สามารถหันมารับประทานแคลเซียมจากตำลึงแทนได้ มาถึงข้อที่ 5 ครับ แก้อาการแสบคันจากแมลงสัตว์กัดต่อย หากท่านมีแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยให้ทำการล้างแผลนะครับ โดยเปิดน้ำให้ไหลนะครับ แล้วก็ล้างแผลจนสะอาด จากนั้นก็ใช้ใบตำลึงไม่แก่จัดหรือว่าอ่อนจัดจนเกินไปนะครับ ล้างใบตำลึงให้สะอาดเช่นกัน หลังจากนั้นนะครับ ขยี้ใบตำลึงแล้วก็นำมาประคบบริเวณผิวหนัง บริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยครับ สักพักเนี่ยอาการแสบคันเหล่านั้นจะบรรเทาลง มาถึงข้อที่ 6 ครับ ช่วยย่อยอาหาร ใบตำลึงและเถาตำลึงเนี่ยจะมีเอนไซม์อะไมเลสอยู่มาก ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติในการช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งได้ดี ดังนั้นใครที่มีอาการแน่นท้องท้องอืดจากอาหารไม่ย่อยเนี่ย โดยเฉพาะคนที่กินแป้งเข้าไปมากๆนะครับ แนะนำให้รับประทานตำลึงครับ ถึงแม้ว่าตำลึงเนี่ยจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกันสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานครับ ควรตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าการรับประทานตำลึงนะครับ อาจจะลดน้ำตาลในร่างกายของเราให้ต่ำจนเกินไปได้ โดยเฉพาะเมื่อกำลังใช้ยารักษาโรคเบาหวานชนิดต่างๆนะครับ ที่มีฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดอยู่แล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าตำลึงนำไปประกอบอาหารอะไรอร่อยที่สุดนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามสำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเรากลับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ